สงสัยเรื่องการใช้ใบแบตเตอรี่นะคะว่าแต่ละเบอร์อ่ะมันหมายถึงว่าสามารถใช้ตัวไหนแทนกันได้อย่างกรณีเช่นสมมุติว่าไม่มีเบอร์4หรืออะไรเงี้ยฉุกเฉินแล้วเอาตัวไหนแทนเบอร์นี้เบอร์นี้แทนถึงกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคคือหลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วเนาะเบอร์4ด้วยความยาว1เซน เบอร์5ช่วงครึ่งเซนนะ เบอร์7ก็เหลือสัก3มิลแต่จะพอลาเข้าไปหน้างานจริงๆแล้วเนี่ย นะบางทีใบมีดเราไม่พร้อมใช้งาน หรือชนิดขนเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ พอลงไปลึกๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ สมมุติว่าคุณใช้เบอร์4เนี่ยนะครับ ไถตัวเนี้ยจะได้ความยาวประมาณ1เซน ไถตามนะไถตามขนได้ความยาว1เซนนะครับ สมมุติว่าอย่างที่คุณบอกว่าเอออาจารย์สมมุติถ้าเบอร์4ตอนนั้นหนูใช้งานไม่ได้ล่ะ
ค่ะ
ถูกป่ะใช้งานไม่ได้หนูมีวิธีที่จะทดแทนเบอร์มีดเบอร์นี้ไหม
ค่ะ
เราต้องกลับมาเรียนรู้ลึกขึ้นไปละ ผมจะต้องกลับมาถามว่าขนตัวนั้นน่ะเป็นขนตั้งแบบปอม
อืม
หรือขนนอน เหมือนพวกชิสุกับยอ นะครับมันจะมีหลักอย่างนี้ สมมุติว่า ลูกค้าบอกว่าตัวเนี้ย ตัดสั้นๆนะครับเราอ่ะมีใบมีดสมมุติเรามีใบมีดอยู่2อัน มี5กับ7นะครับ แล้วปรากฏว่า ตัดสั้นๆเนี่ยเราจะใช้5เราจะใช้7ขอโทษทีเราจะใช้7ตาม นะครับ แต่เราไม่ใบเบอร์7ก็ไม่ค่อยเข้ามันมีวิธีหนึ่งก็คือคุณเอา5เนี่ย ไปย้อน
ย้อนเลย
อ๋อ แสดงว่า7ตาม จะ เท่ากับ5ย้อน
โอเค ได้เท่ากับให้ย้อนในกรณีที่มาขนต้านหรือขนนอนคะ
ทีนี้ตรงเนี้ย จะใช้เทคนิคเนี้ยจะใช้ได้กับหมาขนนอนได้ดี
มาขนนอน
หมาขนนอนได้ดีกว่าหมาขนตั้งถ้าหมาขนตั้งเราไปใช้วิธีนี้สังเกตว่ามันจะไถไม่ค่อยออก หมาขนนอนพวกชิสุกับยอร์กเนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งว่าเวลาเราไถตามขนเนี่ยนะครับ นะเหมือนมันอ่อนนะพอเราไถปั๊บมันก็ล้ม ใช่ไหมครับพอตัดจุดจะตั้งใจตัดจุดนี้มันนอนไป ฉะนั้นพอเวลาการตัดเนี่ยมันจะตัดค่อนข้างยากให้มันเรียบค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราย้อนกลับก็แปลว่าเขาตั้งสู้ ฉะนั้นจะเรียบง่ายอ่ะวันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคว่าใบมีดมันทดแทนกันได้นะครับแต่ก็ต้องกลับมาดูชนิดขนด้วยว่า ถ้าเราทำวิธีนี้แล้วมันได้ทำการทำงานที่ค่อนข้างยากไหมนะครับผมทวนอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเราจะใช้7ตาม เราสามารถใช้5ย้อนได้
คือเอาเจ็ดตามลงไปก่อน
ไม่ใช่
หรือว่าใช้แต่ห้าย้อนขึ้นมาเลย
ถ้าเราสรุปงานกับลูกค้าไปแล้ว
อ๋อ
ลูกค้าต้องการให้ใช้7ตามก็คือลูกค้าต้องการให้เหลือความยาวที่
3 มิล
3.2 มิลหรือ2 มิลเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าเราสรุปงานลูกค้าไปแล้วว่าต้องการความยาวขนที่ประมาณ3มิล ใบมีดตัวนี้กำลังตัดไม่เข้าแล้ว เราอาจจะใช้ เบอร์5ได้ แต่ ถ้าเบอร์5ตามขนจะได้6มิล คุณเอากลับไปย้อน มันอาจจะเหลืออยู่ประมาณ3 มิล
สาม ครึ่งครึ่ง
อ๋อครึ่งๆนี่แหละเป็นเทคนิคการ ใช้ใบมีดนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ